2565 คู่รักดารา กลายเป็นคู่ร้างสวมคอนเวิร์สแยกทางลดสถานะ ในปี 2565 คู่รักดาราหลายคู่ประกาศข่าวแยกทาง ลดสถานะความสัมพันธ์ บางคู่บอกเลยว่าสั่นสะเทือนวงการ และช็อกหัวใจแฟนๆ ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าจะเป็นคู่ไหนบ้างที่สิ้นสุดทางรัก เหลือไว้แค่สถานะเพื่อนพี่น้องที่ดีต่อกัน ทางทีมข่าวบันเทิง INN News ขอรวบรวมเอาไว้ให้ได้ติดตามกันค่ะ โฟร์ไทม์ไทย เป็นคู่ที่คบหาดูใจกันมากว่า 8 ปี และมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอยู่ตลอดสำหรับคู่ของโฟร์ ศกลรัตน์และหนุ่มรุ่นน้องไทม์ไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยเว้นระยะห่างกันไป และกลับมาปรับความเข้าใจคืนดีกัน แต่สุดท้ายความรักถึงทางตัน ทั้งคู่เลยตัดสินใจลดสถานะลง แต่ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะยังเห็นว่ามีการไปคอมเมนต์ใน IG กันอยู่บ่อยครั้ง หน่องธนา แพรวา นิชาพัฒน์ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ช็อกหัวใจแฟนๆ ไม่น้อยค่ะสำหรับข่าวการเลิกราของหนุ่มหน่องธนา และสาวแพรวา นิชาพัฒน์ที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้ได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งฝ่ายหญิงยังเข้ากันได้ดีกับทางครอบครัวของหนุ่มหน่องธนา จนแทบไม่มีทีท่าว่าจะเลิกรากัน แต่สุดท้ายแล้ว สาวแพรวาก็เป็นฝ่ายที่ขอลดสถานะความสัมพันธ์ เพราะไม่อยากให้ไปทำร้ายความรู้สึกกันไปมากกว่านี้ พร้อมยืนยันไม่ได้มีปัญหาเรื่องของมือที่3พลอยหอวังและทูสิราช ความรักต้องจบลงเพราะคนใกล้ตัว เรียกว่าทำเอาไทม์ไลน์ในโซเชียลเดือดปุดๆค่ะ เมื่อสาวพลอยหอวังออกมาเปิดใจเลิกรากับแฟนหนุ่มทูสิราช เพราะทนไม่ไหวให้อภัยหลายครั้ง พร้อมหย่อนระเบิดเจอพิษความไว้ใจจากคนใกล้ตัว งานนี้ชาวเน็ตหูผึ่ง ขุดภาพขุดคลิปออกมาพูดถึงไปยังสาวนิ้งสรัญญา จากนั้นเจ้าตัวได้ออกมาเคลียร์แต่ไม่ชัด เพราะคำพูดดูจะขาดใจใครหลายๆคนพอสมควรค่ะ ออฟสุพนัทและธัญญาอาสยาม ออกมาประกาศขอยุติความสัมพันธ์เพราะจับได้ว่าฝ่ายชายผิดสัญญาทั้งที่เคยให้โอกาสหลายครั้งสำหรับนักร้องสาวธัญญาอาสยาม และหนุ่มออฟสุพนัทหลังจากคบหาดูใจกันมากว่า 3 ปี หลังจากนั้นหนุ่มออฟได้ออกมายอมรับว่าเป็นเพราะตนเองที่ไปหารอยยิ้มจากสาวอื่น จีน่าเดอะเฟสและทอยประถมพงศ์ปิดฉากรักต่างวัยไปแบบเงียบๆอีกคู่ค่ะสำหรับสาวแซ่บอย่างจีน่าเดอะเฟสและหนุ่มทอยประถมพงศ์หลังจากคบหาดูใจกันมาสักระยะก็ถูกจับตาว่าช่วงหลังไม่มีโมเมนต์หวานออกสื่อให้ได้เห็นกันเหมือนเก่าและพอสื่อถามไทยสาวจีน่าก็ตอบได้ไม่เต็มปากเต็มคำจนเวลาผ่านไปเจ้าตัวก็ออกมาเปิดใจยอมรับเลิกลากันแล้วจริงๆยืนยันไม่ได้มีเรื่องของมือที่3แต่เป็นเพราะทัศนคติและเรื่องของคนสองคนจริงๆ กิบซ่าและไฮโซนัทสารศาสตร์ปิดฉากรัก 13 ปีแบบงงๆสำหรับอดีตเกิร์ลกรุ๊ปกิฟซ่าเกิร์ลลี่เบอร์รี่และแฟนหนุ่มไฮโซนัทสารศาสตร์หลังจากที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานและมีแผนที่จะวิวาห์กันด้วยซ้ำแต่จู่ๆสาวกิฟซ่าก็ออกมาอัปเดตสถานะหัวใจว่าโสดสนิทซะอย่างนั้นหลังจากที่ฝ่ายชายบอกให้เว้นระยะห่างและเงียบหายจากกันไปแบบที่ไม่ได้เคลียร์ใจกันอย่างชัดเจน โอภักจิลาและเฟียส ทำเอาช็อกไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่โอภักจิลาออกมาประกาศลดสถานะความสัมพันธ์กับสามีหนุ่มอย่างเฟียสที่เจ้าตัวบอกว่าเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ได้เกี่ยวกับมือที่สามยืนยันจบกันด้วยดีและยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกสาว เก้าสุภัสราและหนุ่มชาวชวลิตเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตาจากชาวเน็ตว่าช่วงหลังไม่มีโมเมนต์สวีทหวานและไม่มีรูปคู่ที่ดูมุ้งมิ้งเหมือนที่ผ่านมาแล้วสำหรับสาวเก้าสุภัสราและแฟนหนุ่มตีอย่างชาวชวลิตที่เลิกกันไปแบบเงียบๆโดยทั้งคู่ต่างเดินหน้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเส้นทางของตัวเองค่ะ